จะมาแย่งกินอีกแล้ว
ทำอะไร
พริกเผาแหนมเนื้อ
แหนมเนื้อ น้ำพริกเผาพริกเผาแหนมเนื้อเอ้ย
ว้าว อย่างนี้ถ้าคนไม่กินเนื้อ แล้วเราเอาแหนมหมูผัดได้ไหมอ่ะ
แหนมหมูนี่
ยิ่งอร่อยใช่ไหม
ยิ่งเข้าเลย
พวกเขามาจากหน่อยด้วย
เอาแย่งข้าวเหนียวกันละบัด โอ้ยแย่งข้าวเหนียวกันแล้วบัด
ไปญาติคนเดียวตาแหวงได้นี่ ไม่ได้อวย ไม่ได้ชมกันเอง อร่อยจริงๆ ครั้งที่แล้วได้กินข้าวผัดฝีมือเชฟเพชรนะคะ โอ้โห ไม่พอกิน วันนี้ขอให้เขาทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขามีทีเด็ดกว่านี้
ทำอะไรอ่ะทำอะไร
นะจะมาแย่งกินอีกแล้ว
ทำอะไร ไอ้ให้พอกินหน่อยนะ
<laughs> ตลอดเลย
กินด้วยกินด้วยกินด้วย
ครั้งที่แล้วข้าวผัดเนี่ยเขาได้กินอยู่2 คำ ถ้างั้นพี่เพชรต้องทำเผื่อแล้วนะ
นี่ อันนี้อะไรนะ
อันนี้จะทำพริกเผาแหนมเนื้อ
พริกเผาแหนมเนื้อ
แหนมเนื้อ น้ำพริกเผาพริกเผาแหนมเนื้อเอ้ย
ว้าว
ผมไม่เคยกินนะ
อ้าว
ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินนะ
แล้วอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ กินก่อนค่อยเป็น
ปากปากปาก
เดี๋ยวไปดูอะไรดีกว่า เปรี้ยวโอ้โห วันนี้เชฟของเรานะคะ เท่มากเลยอ่ะแหม เตรียมแหนมก่อนนะคะ แหนมเนื้อส้มจุก เอาแบบไม่ต้องใส่สารกันบูดเลยนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติห่อตอง ใช้แหนมกี่ก้อนคะ
ได้5 ห่อเลยเดี๋ยวไม่พอกิน
เดี๋ยวไม่พอกินครั้งที่แล้วใช้แหนมก้อนเดียว
โอ้ย เอาไว้ให้กินสดนั่ง
อ๋อ คนนิยมสด
3 ห่อพอเอาไว้กินสดนั่ง
นะแล้วก็ไม่พอกินหรอก
จริงเหรอเอา ตามสบาย
<laughs> ไม่เขาห่อหนึ่ง
เอาไว้สักห่อหนึ่งเอาไว้กินสดกินกับข้าวเหนียวนะ มันแซ่บ
นี่ค่ะแหนมเป็นสีธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ใส่สารอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความปลอดภัยในการกินอาหารทุกมื้อห่อตองอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กันน้ำมันออกนะคะ ด้วยการใช้พลาสติก เพราะว่าเวลาขนส่งแล้วแหนมเวลาเขาเป็นเขาจะมีน้ำออกนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ หลายคนแบบโอ้ยทำไมน้ำมันเยอะจังไม่ต้องตกใจนะคะ คือแหนมเขาเป็นนะคะ
ช่วงนี้อากาศร้อนด้วย
อากาศเขาก็ร้อนเขาก็จะเป็นเร็วหน่อย
อากาศก็มีผลมาก
แต่เราพยายามให้ถึงมือเร็วที่สุดนะคะเนี่ย
พูดถึงพยายามส่งให้ถึงมือแฟนๆ FC ให้เร็วที่สุดนะครับก็ขออนุญาตขอบคุณทางไปรษณีย์ไทยนิดนึง นะครับที่ช่วยดูแล สินค้าแม่ทองนาคนะครับให้ถึงมือผู้บริโภคนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
หั่นแหนมเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องชิ้นเล็ก อะไร
เป็นตะกิน
อะไร
สดๆผมเป็นคนชอบกินแหนมที่มาที่ไป
<laughs> นี่ เขาจะเอาไป ผัดน้ำพริกเผาเอ๊ะ
เหรอ
เอา คือเป็นจังสันล่ะพ่อใหญ่
รสกำลังดีเลย
นี่พี่กินสดๆได้เลยใช่ไหม
รสกำลังดีเลย
เห็นไหม พี่กำภูกินแบบสบายใจเลยนะ
มักกินแหนมเนาะ คนมันหมักเนาะสมมติส้ม
แนว
ก็
ฮะ
ตามเข้าไป
นี่เขาจะเอาไว้ผัด โอ้ย
หิวข้าวไงวันเนี้ย
เอาหิวก็หิว อันนี้ใส่อะไรบ้างนะคะ
พริกกับกระเทียมใส่ไปก่อน
ใช้พริกกับกระเทียมโขลกใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ
น้ำพริกเผาก็ของเราเหรอ ว่าบ้าว่ามันเข้ากันเลยเหรอ
ไหนน้ำพริกเผาไหนดูสิ
นี่ไง แหนมเราแล้วก็น้ำพริกเผาแหนมส้มจุกน้ำพริกเผาแม่ทองนาค
อ่ะน้ำพริกเผานะคะใครได้ไปแล้วแกะออกมาเลยจ้า แล้วเราก็จะใช้น้ำพริกเผานี่เอาลงไปผัดถูกไหมคะ
ใช่จ้ะ
สำหรับคนที่ไม่อยากอ้วนนะคะ ก็ทานน้ำพริกเผาสบายใจช้อนเดียวพอนะคะ เหยาะน้ำนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้แหนมสุกนะคะ
ลอกันแลมาแอละแน
เนื้อแหนมก็จะเข้ากับน้ำพริกเผาสีเนี่ยแยกไม่ออกเลยว่าสีของน้ำพริกเผาหรือสีของแหนมแต่สวยมาก สีสวยจริงๆตามไปด้วยหอมหัวใหญ่ เอาลงไปผัดให้สุกค่ะ หอมไป8บ้านเลยเนี่ย ให้มันมีน้ำแฉะๆได้นะเพราะว่าเรากินกับข้าวสวย อันนี้ปรุงด้วยอะไรจ๊ะ
ชูรสนิดนึง
ชูรสนิดนึง น้ำตาล2ช้อนชา นี่ค่ะ
มีรสแหนมกับรสมะขาม
อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาใส่ซอสนะคะเพราะว่าแหนมเรามีรสชาติอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยชิมก่อนเนาะค่อยเติม ขาดอะไร
อร่อย
เอ้าจริงหรือเปล่า
อร่อย
แค่นี้เหรอ
มันมีรสเปรี้ยวของแหนม
เออใช่ใช่เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปรุงแรงนะคะปรุงค่อยๆปรุงและนี่ก็คือ หอมค่ะอันนี้แหละสวยตรงนี้และน่ากินตรงนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ
ตัดกับสีของแหนม สีเขียวของต้นหอม ผัดให้พอสลดพอเนาะ ว้า อันนี้เป็นเมนูใหม่เลยนะ ที่สวนเรายังไม่เคยทำบ้านเราก็ไม่เคยทำ และเชื่อว่าหลายท่านไม่เคยทำนะคะ อยากให้ลองทำรับประทานกันดูนะจ๊ะ
มาแล้วแม่จ้า
โอ้ยน่ากินจังเลย
ผัดแหนมเนื้อใส่น้ำพริกเผา
เป็นไงเป็นไง
อร่อยดิ เพิ่งเคยกินนะเนี่ย แหนมเนื้อน้ำพริกเผา
แหนมเนื้อน้ำพริกเผานะคะ
ปกติผมก็จะกินแหนมเนื้อสด แหนมเนื้อย่างแหนมเนื้อทอด
อย่างนี้ถ้าคนไม่กินเนื้อแล้วเราเอาแหนมหมูผัดได้ไหมอ่ะ
แหนมหมูนี่
ยิ่งอร่อยใช่ไหม
ยิ่งเข้าเลยใช่ไหมแม่ครัว
อ๋อ แหนมหมูก็ได้นะคะ
น่ะ
แหนมหมูผัดน้ำพริกเผา อันนี้แหนมอะไรจ๊ะ
หมูเอาไปผัดน้ำพริกเผาแบบนี้ก็ได้
อ
โอ้แหนมหมูนี่ทำได้หลายอย่าง
๋อคือถ้าไม่กินเนื้อนะผัดหมูก็ได้นะคะ
ทำจาก
เราก็นึกว่าได้เฉพาะเนื้อเนาะ
แกะ
เห็นแล้วอยากกิน
สดๆให้เห็นเลย
อันนี้เนื้อเนาะ
อันนี้เนื้ออันนี้หมูโอ้ยมันเขาก็ข้าวเหนียวด้วยครับข้าวเหนียวโอ้เดี๋ยวพ่อใหญ่แหวงครับขออนุญาตข้าวเหนียวหน่อยครับ โอ้โอ้โทษ
โอ้ยเฮีย
เดี๋ยวมันจะเหี้ยนะ
เฮียไปบ้าหกเอาบ่พริกอ่ะ
โอ้ยได้ก็ดีแล้วพริก
แม่ครัวมีพริกให้เขาสักไอ้นี่ไหม
ลูกโดดลูกโดด
ลูกโดดสักลูก
นี่ลูกโดดปะลูกโดดปะ อันนี้แหนมหมูเด้อ อันนี้แบบแนวกินสดเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นบ่ถนัดก็ไป เฮ็ดย่ำเฮ็ด เมนูอย่างต่างๆอย่างผมก็
น้ำลายแตก
จัดเลย รสชาติกำลังดีด้วยนะ รสชาติกำลังดีด้วย
มาแล้วค่ะพริกขี้หนูสวนอ่าน
นี่
พวกเขามาจากหน่อยด้วย
เอาแย่งข้าวเหนียวไปแล้วบัดนี้
<laughs>
โอ้ยแย่งข้าวเหนียวไปแล้วบัดนี้
ไปญาติข้าวเหนียวตาแหวงได้นี่ ห่วย กินข้าวเหนียวเก่งนะพ่อ แต่ดีนะไม่มีเบาหวานอะไรเลยเนาะ
ว่า ป๊าด
อย่างอ่ะ
ทำไมแหนมเนื้อเรามันห่อใหญ่มหึมาบรรลือโลกนี่วะ
<laughs> ให้เยอะมาก
ห่อใหญ่มากอ่ะ
ขายเท่าทุนใช่ไหมคะ อย่าลืมผัดแหนมน้ำพริกเผา มักข้าวเหนียวได้พ่อใหญ่นี่
เออ อืม
ปกติไม่ทานเนื้อนะคะแต่ว่าวันนี้จะขอชิม ฝีมือเชฟเพชรเขาหน่อยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวให้วันหลังให้เขาทำหมูให้กินแล้วกัน วันนี้ให้เขาเป็นเนื้อขอชิมนะคะชิมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ชอบเครื่องเทศเขาอะ ใส่เยอะดีเนาะไอ้พวก เนี่ยหอมใหญ่เงี้ย เน้นผักแล้วกันเนาะเรากินเน้นเนื้อน้อยๆแล้วกัน นี่นะคะอุ้ยหอมชอบกินมากแก้หวัดแก้หวัด เนี่ยค่ะโปะราดเลยนะ ชิมเขาหน่อยเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวจะเสียใจ อู้ควันกรุ่นๆเลย อร่อย อร่อยอยู่นะ เมนูนี้ผ่านนะ อร่อยค่ะ ทำเลยนะคะ ทำตามได้เลยนะคะ อร่อยมาก อร่อย อร่อย ไม่ได้โปรนะ ไม่อวยด้วย ไม่ได้อวย
ไม่ได้อวย
ไม่ได้อวย ไม่ได้ชมกันเอง อร่อยจริงๆ
ฮะ